ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Road Test ที เอช วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะระดับพรีเมียมรุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้านั่นคือ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก รถที่ถูกพัฒนาให้เหนือชั้นทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีการขับขี่ด้วยแนวคิดที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของกระบะกับความหรูหราของรถ เอส ยู วี ระดับสูงจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไม Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ถึงกลายเป็นรถที่หลายคนจับตามองตั้งแต่เปิดตัว Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ดูทันสมัยและโดดเด่นยิ่งขึ้น ภายนอกตัวรถมาพร้อมเส้นสายที่เฉียบคมและทรงพลัง กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียมรมดำให้ความรู้สึกหรูหราแต่แข็งแกร่ง ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ดีไซน์เรียวยาวรับกับกันชนหน้าได้อย่างลงตัว เพิ่มความดุดันให้กับด้านหน้าส่วนไฟท้ายดีไซน์ใหม่ทรงแนวนอนให้ความรู้สึกกว้างขวางและสมดุล ตัวถังใช้สี silver glossy ที่สะท้อนแสงได้อย่างสวยงามเมื่ออยู่ภายใต้แสงไฟในโชว์รูมระดับพรีเมียม ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่ให้ความรู้สึกทั้งสปอร์ตและสง่างาม เมื่อมองจากด้านข้าง Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก แสดงให้เห็นถึงความสมดุลระหว่างความแข็งแรงของกระบะและความทันสมัยของรถหรู เส้นตัวถังโค้งรับกับซุ้มล้ออย่างมีมิติ บันไดข้างดีไซน์เรียบหรูช่วยให้ขึ้นลงได้สะดวก กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าพร้อมระบบลดแสงสะท้อนอัตโนมัติ เสาอากาศครีบฉลามและสปอยเลอร์ท้ายเพิ่มความสปอร์ตอย่างมีระดับ ภายในห้องโดยสารของ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้หรูหราราวกับอยู่ในรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมวัสดุตกแต่งภายในใช้หนังแท้คุณภาพสูงตัดเย็บด้วยด้ายสีตัดกันอย่างประณีต แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ให้มีความโค้งมนทันสมัยและดูหรูหรา หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแบบสัมผัสรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางจาก เจ บี แอล ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ มาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงผลข้อมูลครบถ้วน และปรับเปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่ เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ เบาะหลังเอนพับได้และมีพื้นที่กว้างขวาง รองรับการเดินทางระยะไกลได้อย่างสบาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมระบบความบันเทิงและข้อมูลการขับขี่ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพิ่มความสะดวกสบายให้ทุกที่นั่ง ในด้านเทคโนโลยี Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย Lane Departure Alert and Steering Assist และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ขับขี่และจอดรถได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ในด้านสมรรถนะ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดแบบปรับปรุงใหม่ส่งกำลังได้อย่างนุ่มนวลและต่อเนื่อง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อปรับได้ ซี ดับเบิลยู ดี Select พร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบเช่น Eco Normal Sport และ Off-Road เพื่อให้เหมาะสมกับทุกสภาพถนน ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีความนุ่มนวลแต่มั่นคงมากขึ้น ใช้ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกกนกคู่ และหลังแบบคอยล์สปริงเพื่อความนุ่มสบายในทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยลงทางลาดชัน Hill Descent Control และระบบควบคุมการทรงตัวในทางลื่น เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในทุกสภาพอากาศ ดีไซน์เครื่องยนต์ของ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ยังเน้นความสะอาดและทันสมัยฝากระโปรงเครื่องตกแต่งด้วยโทนสีเงินเงาเข้ากับสีตัวถัง ให้ความรู้สึกเรียบหรูและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน ส่วนระบบระบายความร้อนและชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องถูกจัดวางอย่างลงตัวเพื่อให้ดูเรียบร้อยและดูแลรักษาได้ง่าย Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะสำหรับใช้งานเท่านั้น แต่เป็นรถที่สะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ที่ต้องการทั้งความหรูหรา ความสบายและสมรรถนะที่พร้อมลุยได้ทุกเส้นทาง สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และอุปกรณ์ครบครัน ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและความพรีเมียมที่โตโยต้ามอบให้ในรุ่นนี้ สรุปได้ว่า Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก คือรถกระบะที่ยกระดับมาตรฐานใหม่ของตลาด ทั้งในเรื่องของความหรูหราเทคโนโลยี และสมรรถนะการขับขี่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะที่ใช้งานได้จริง แต่ไม่ละทิ้งความสบาย และสไตล์ระดับสูง และแน่นอนว่า Hilux Travo สองพันยี่สิบหก จะเป็นหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้อย่างแน่นอน